การกรอกข้อมูลภาษี Facebook สำหรับบุคคลธรรมดาให้เตรียมข้อมูลเลขบัตรประชาชน ชื่อและที่อยู่ที่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนการตอบคำถามจะมีตัวเลือกคำตอบให้เลือกครับ เมื่อส่งข้อมูลไปแล้วเราสามารถแก้ไขได้ภายหลังครับไปเริ่มกันเลยครับ ในหน้าเริ่มต้น ส่วนแรกเลือกประเภทภาษี ตัวอย่างนี้เป็นบุคคลธรรมดาหรือ individual ส่วนที่สอง ความเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกา ถ้าเราไม่ได้อาศัยและไม่ได้ทำมาหากินที่สหรัฐนะครับ เลือกตอบไม่ใช่ครับ ส่วนที่สามด้านล่างนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนคนกลางหรือเอเจนต์ในการรับเงินแทนบุคคลอื่นนะครับ ให้เลือกตอบไม่ใช่ครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ ถึงหน้ากรอกแบบฟอร์มภาษีแล้วครับ ให้กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ประเทศเลือกไทยแลนด์ ที่หัวข้อหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ที ไอ เอ็น ให้ติ๊กถูกที่ฉันมี ที ไอ เอ็น ที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา นั่นคือหมายถึงเรามีหมายเลขผู้เสียภาษีของประเทศไทยใช้หมายเลขบัตรประชาชนได้ครับ ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนในช่อง ที ไอ เอ็น นี้ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่มถัดไปครับ ป้อนข้อมูลที่อยู่ของคุณนะครับ ระบบกำหนดให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษและตัวเลข แต่ผมจะไล่ช่องกรอกตั้งแต่ด้านล่างสุดคือรหัสไปรษณีย์ขึ้นมาเป็นรัฐให้กรอกเป็นจังหวัด เมืองกรอกเป็นอำเภอครับ ส่วนที่เหลืออีกสองช่องนะครับ คือที่อยู่บรรทัดที่หนึ่งและบรรทัดที่สอง ก็เริ่มตั้งแต่เลขที่บ้าน หมู่บ้าน ซอย ถนน จนไปถึงตำบลนะครับ ถ้ามีข้อมูลตามนี้หรือมากกว่านี้แล้วยาวกว่าบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ก็แบ่งมากรอกบรรทัดที่สองครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ เพิ่มที่อยู่ทางไปรษณีย์ของคุณ คือที่อยู่ไว้รับเอกสารครับ ระบบได้ดึงที่อยู่ก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งจัดว่าเป็นที่อยู่แบบถาวร ถ้าใช้ที่อยู่ก่อนหน้านี้มาเป็นที่อยู่รับไปรษณีย์ด้วย เครื่องหมายติ๊กถูกนี้ก็คงไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่อยู่อื่นให้ติ๊กเครื่องหมายถูกออกครับ ระบบจะให้กรอกข้อมูลเพิ่มครับ ข้อมูลภาษีเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการของคุณในสหรัฐอเมริกานะครับ เขาพิจารณาจากว่าเรามีที่ตั้งสถานที่ให้บริการหรือสถานที่ที่จะมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปเป็นรูปธรรมในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับ ตัวอย่างนี้ไม่มีนะครับ เลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป หน้ายินยอมและลงลายมือชื่อครับ มาถึงหน้านี้คือใกล้เสร็จแล้วครับ ในหน้านี้นะครับ จะมีข้อมูลเงื่อนไขข้อตกลง ส่วนบนคือติ๊กถูกเพื่อแสดงว่า ฉันยินยอมลงลายมือชื่อนะครับ เมื่ออ่านเงื่อนไขข้อตกลง เรียบร้อยแล้วส่วนล่างนะครับ ก็จะมีให้ติ๊กถูกครับ ถ้าเราเห็นด้วยกับข้อตกลงนี้ เราก็ติ๊กถูกว่าฉันขอรับรองนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลในช่องลายมือชื่อครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยครับ ในวันที่ไม่ต้องแก้ไขนะครับ ระบบดึงขึ้นมาอัตโนมัติโดยเรียงเป็นเลขเดือนวันแล้วก็ปีครับ ระบบได้นำข้อมูลที่เรากรอกครับมาสร้างเป็นแบบฟอร์มภาษีของสหรัฐอเมริกาให้แล้วครับ ตรงนี้คือเราทวนดูตรวจสอบก่อนที่จะส่งนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างจะมีปุ่ม Submit Form แล้วก็ Make Change ครับ ถ้าต้องการแก้ไขให้กดปุ่ม Make Change ถ้าเรียบร้อยถูกต้องกดปุ่ม Submit Form ได้เลยครับ ระบบบอกว่าคุณได้ส่งข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้ว และข้อมูลของคุณได้รับการยืนยันความถูกต้องแล้ว ถ้าไปดูด้านล่างนะครับ เลื่อนลงไปจะพบว่ามีข้อความสีฟ้าเป็นลิงก์นะครับ สามารถกดเพื่อไปดูไปดาวน์โหลด พี ดี เอฟ มาได้นะครับ ปุ่มอัปเดตสีฟ้าก็คือสามารถปรับปรุงข้อมูลได้ ด้านล่างสุดนะครับ การรับเอกสารภาษีนะครับ ค่าเริ่มต้นระบบติ๊กถูกไว้ที่การจัดส่งแบบไร้กระดาษนะครับ ก็คือจะส่งมาในอีเมลที่เราทำบัญชี Facebook ไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มเสร็จเรียบร้อยครับ